กินไฟเบอร์ทำไมถึงทำให้พุงยุบได้สำหรับวันนี้แอนจะมาทำคลิปตอบคำถามนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามนะคะ เราก็ต้องมารู้ก่อนว่าสาเหตุที่ทำให้เรามีพุงเนี่ยมันคืออะไรบ้าง จากประสบการณ์นะคะ 3 ปีที่แอนดูแลลูกค้ามารวมถึงประสบการณ์ของตัวเองเลยนะ แอนเจอว่าการที่เรามีพุงเนี่ยค่ะ มีหน้าท้องเนี่ย มันเกิดจาก 3 สาเหตุหลักๆด้วยกันนะคะ นั่นก็คือสาเหตุแรก การที่เรามีหน้าท้อง หน้าท้องมันก็คือไขมันส่วนเกินตัวหนึ่งเนาะของร่างกาย ซึ่งเกิดจากการที่เราทานเกินกว่าที่เราใช้ ก็เลยทำให้เป็นไขมันสะสมในร่างกายนั่นเอง อันนี้คือสาเหตุที่1ค่ะ สาเหตุที่2นะคะ นั่นก็คือเกิดจากการบวมของร่างกายจากการที่เราทานอาหารหรือแม้กระทั่งฮอร์โมนเพศ จากการทานอาหารอย่างที่เราเคยรู้จักหรือว่าเคยได้ยินคุ้นๆหูนั่นก็คือบวมโซเดียม แต่การบวมตรงเนี้ยจะอยู่กับเราแค่ประมาณ 3 วันไม่เกินนี้นะคะ เดี๋ยวร่างกายของเราก็ยุบบวมลง แล้วก็อีกอันนึงก็คือไอ้เจ้าตัวฮอร์โมนเพศ ฮอร์โมน โดยเฉพาะฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ เพราะว่าเป็นฮอร์โมนของความอุ้มน้ำ ซึ่งเราจะเจอว่าถ้าช่วงไหนที่ผู้หญิงอย่างเรานะคะ จะเป็นประจำเดือนเนี่ย ตัวจะบวม ก่อนเลย ตัวจะบวมสักประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะ ก็คือเป็นก่อน แล้วก็ช่วงขณะที่เราเป็นประจำเดือน แล้วหลังที่เราเป็นประจำเดือนเนี่ย มันถึงจะยุบบวมลง หรือถ้าใครนะคะที่เป็นคนต้องใช้เจ้าตัวฮอร์โมน เพื่อใช้ในการรักษาตัวหรือรักษา สิวหรือว่ารักษาเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ก็อาจจะมีอาการบวมจากสาเหตุนี้ได้นะคะ แล้วก็ ข้อที่3นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการขับถ่ายค่ะ เพราะแอนเจอว่าสาเหตุนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เรามีหน้าท้องเหมือนกัน ไม่ใช่แค่คนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกเรื้อรังเท่านั้นนะคะ แต่เป็นคนที่แม้จะขับถ่ายทุกวัน แต่ว่ามีปัญหาว่าขับถ่ายไม่สุด หรือมีอุจจาระที่ค้างอยู่ในลำไส้ก็ทำให้มีปัญหาหน้าท้องด้วยเหมือนกัน อันนี้คือประสบการณ์นะคะ ที่แอนเจอมาตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ทำให้มีหน้าท้องค่ะ ทีนี้พอเรารู้สาเหตุแล้วนะคะ ว่าอะไรบ้างที่มันทำให้เรามีหน้าท้อง ต่อไปเราก็จะไปดูว่าแล้วทำไมไฟเบอร์นะคะ ถึงทำไฟเบอร์กล่องเขียวเนี่ย ถึงทำให้พุงหรือว่าหน้าท้องของเราเนี่ยค่ะ ยุบลงได้นะคะ ก็คือว่าเจ้าตัวไฟเบอร์ การทำงานของไฟเบอร์นะคะ อันดับแรกเลยก็คือไฟเบอร์เนี่ยมันคือกากใย จากผักหรือผลไม้ใช่ไหมคะ เจ้าตัวไฟเบอร์เนี่ยมันจะไปพองตัวเนาะ อุ้มน้ำพองตัว แล้วก็ทำให้เรารู้อยากกินขนมหรือว่าของหวานเนี่ยน้อยลงเนาะ แล้วก็สาเหตุที่2นะคะ เจ้าตัวไฟเบอร์เนี่ยค่ะ เมื่อมันพองตัวใช่ไหมคะ มันจะไปซับเอาเจ้าตัวน้ำตาล แล้วก็ไขมันที่ไม่ดีนะคะ ในมื้ออาหารของเราเนี่ยค่ะ ให้ออกมานะคะ แล้วก็ขับออกเป็นอุจจาระของเรานะคะ ไฟเบอร์ของเราเนี่ยยังเด่นเรื่องของการลดบวมค่ะ เพราะว่ามีสารสกัดจากแคคทิเนียนะคะ ที่สามารถลดบวมได้อย่างเห็นชัดเจนนะคะ ใน 7 วัน ลดการบวมน้ำนะคะ ซึ่งเห็นผลถึง 27% ภายใน 7 วัน ลดความอึดอัดนะคะ ได้ 67% เห็นผลใน 7 วันเหมือนกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็คือสามารถลดน้ำหนักได้ ซึ่งต้องทานต่อเนื่องนะคะ เป็นระยะเวลา 1 เดือน ซึ่งเห็นผล 68% นั่นเองค่ะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะคะ เป็นผลลัพธ์นะคะ จากการวิจัยมาแล้วทั้งนั้นเลย ที่สำคัญเลยเจ้าตัวไฟเบอร์เนี่ยไม่ได้มีแค่ไฟเบอร์หรือว่ากากใยอาหารอย่างเดียว แต่เป็นไฟเบอร์ที่มีทั้งพรีแล้วก็โปรไบโอติกนะคะ พรีไบโอติกเนี่ยก็คือเป็นอาหารของเจ้าตัวโปรไบโอติกเนาะ โปรไบโอติกก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ ที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารเนี่ยเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีอยู่ในระบบอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้หลักๆเราจะมาพูดถึงเรื่องระบบทางเดินอาหารนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวโปรไบโอติกเนี่ยค่ะเป็นจุลินทรีย์ที่ดีที่อยู่ในร่างกาย ซึ่งมีหน้าที่นะคะ อันดับแรกเลยที่ทำให้พุงยุบก็คือเขาจะไปช่วยร่างกายในการย่อยอาหารนั่นเอง ย่อยแล้วก็ช่วยในการดูดซึม ทำให้การดูดซึมสารอาหารเนี่ยค่ะดีขึ้น โดยคัดแยกเลยค่ะ อาหารไหนที่มันดีปล่อยให้ไปดูดซึม อาหารไหนที่ไม่ดีนะคะ ก็คือมันจะไอ้เจ้าตัวจุลินทรีย์เนี่ยจะสร้างเมือกเคลือบระบบทางเดินอาหาร ซึ่งไอ้เมือกเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเหมือนร่างแห แล้วก็เป็นเหมือนตัวดักจับไขมัน แล้วก็น้ำตาลนะคะ ที่เป็นโมเลกุลใหญ่ก็คือเป็นน้ำตาลหรือว่าไขมันที่มันไม่ดีนี่แหละ ไม่ให้สะสมแล้วก็ถูกขับออกมาเป็นอุจจาระของเรานั่นเอง และในข้อดีของการที่เขาสร้างเมือกนะคะ เคลือบระบบทางเดินอาหารของเราทั้งหมดเนี่ย มันทำให้คนที่มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะนะคะ หรือว่ามีการติดเชื้อที่ระบบทางเดินอาหารบ่อยๆ หรือแม้กระทั่งกรดไหลย้อนเนี่ยค่ะ คือมันจะทนต่อความเป็นกรดเนาะของระบบทางเดินอาหาร ก็เลยทำให้ช่วยลดหรือว่าบรรเทาอาการของการแบบแสบท้องหรือว่าจุกแน่นหน้าอกอะไรเงี้ยค่ะ คือช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าทานต่อเนื่องเนี่ย คือช่วยได้ในระยะยาวเลย แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่เจ้าตัวโปรไบโอติกช่วยทำให้พุงของเรายุบได้นั่นก็คือเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าระบบทางเดินอาหารเนี่ยมันเป็นเปรียบเสมือนสมองที่2ของร่างกายใช่ไหมคะ อันเนี้ยคำพูดเนี้ยไม่เกินจริงนะ ตอนแรกก็ยังรู้สึกว่างงๆมันคือยังไงนะคะ ก็คือถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือไอ้เจ้าตัวระบบทางเดินอาหารเนี่ยเขาสามารถทำงานได้ด้วยตัวของเขาเองและเขาทำงานไม่ได้อยู่ภายใต้สมองนะคะ แต่ว่าเขาทำงานแบบอิสระกับสมองเลย โดยการทำงานของเขาก็คือเขามีระบบประสาทเป็นของตัวเองนะคะ ก็คือเจ้าตัวจุลินทรีย์ดีพวกนี้นี่แหละค่ะ เมื่อเรากินอาหารเข้าไปใช่ไหมคะ โปรไบโอติกเนี่ยเขาก็จะไปย่อยใช่ไหมคะ พอย่อยเสร็จปุ๊บในขณะที่เขาย่อยเขาจะหลั่งสารเคมีตัวหนึ่งออกมา แล้วไอสารเคมีเนี่ยก็จะไปกระตุ้นนะคะ สมองทำเป็นเหมือนสั่งการสมองบอกสมองว่า เออเนี่ยฉันกินเยอะแล้วนะ เธอช่วยหลั่งฮอร์โมนอิ่มออกมาด้วยนะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ยก็คือความพิเศษความพิเศษของเจ้าตัวโปรไบโอติกนั่นเอง มันก็เลยทำให้เมื่อเรานะคะ กินทั้งไฟเบอร์ ที่มีพลีแล้วก็โปรไบโอติกอะค่ะ ก็จะทำให้เราลดหน้าท้องหรือว่าพุงของเราเนี่ยค่ะ ได้ทั้งแบบใน 8 ชั่วโมงนะคะ ออกมาแล้วก็ทำให้เราเห็นผลเนี่ยค่ะ ในระยะยาวแม้วันที่เราไม่ได้กินไฟเบอร์ เพราะเรามีพลีแล้วก็โปรไบโอติกที่พร้อมทำงานอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะคือคำตอบนะคะของคำถามที่บอกว่าทำไมกินไฟเบอร์กล่องเขียวแล้วสามารถลดพุงได้นั่นเองค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ของแอนนะคะแอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำหรับใครนะคะที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อคำถามนี้อยู่ พอมาฟังคลิปนี้ของแอนนะคะ จะเกิดความเข้าใจแล้วก็กระจ่างมากขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้ายังสงสัยนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้าค่ะ ก็สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ โดยแอนจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมด 4 ช่องทางด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูก2ค่ะ LINE นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 0807313949 หรือว่าจะเป็นช่องทางที่ 4 ค่ะ ที่แอนเพิ่มเข้ามานะคะ นั่นก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ ที่เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับโบต้าพีนะคะ หรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองก็คือผ่านหน้าเว็บไซต์นี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ